เคยไหมครับ ที่นั่งจ้องเคอร์เซอร์เมาส์ที่กระพริบอยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วมีความรู้สึกวูบโหวงในท้องอย่างบอกไม่ถูก ข้างๆกันนั้นมีหน้าต่างอีเมลที่เปิดค้างไว้ ช่องผู้รับจ่าหน้าถึงหัวหน้างานหรือฝ่ายบุคคล ส่วนช่องหัวข้อเรื่องพิมพ์ไว้สั้นๆ แค่สองพยางค์ว่า ลาออก นิ้วของคุณวางค้างอยู่ที่ปุ่ม Enter แต่กดไม่ลงสักที ความคิดในหัวมันตีกันยุ่งเหยิงไปหมด ฝั่งหนึ่งตะโกนว่าพอได้แล้ว ทนมามากพอแล้ว ชีวิตมีค่ามากกว่าเงินเดือนแค่นี้ แต่อีกฝั่งก็แย้งขึ้นมาด้วยความกลัวว่า ออกไปแล้วจะรอดไหม เศรษฐกิจแบบนี้หางานใหม่ง่ายที่ไหน แล้วถ้าที่ใหม่แย่กว่าเดิมล่ะ จะเอาเงินที่ไหนผ่อนบ้านผ่อนรถ ความลังเลนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดวันนี้ แต่มันกัดกินใจคุณมาเป็นเดือน เป็นปี เหมือนคุณกำลังยืนอยู่บนปากเหวที่หมอกลงจัด มองไม่เห็นก้นเหว และไม่รู้ว่าสะพานข้างหน้ามันขาดหรือเปล่า ความทรมานที่สุดของคนทำงาน ไม่ใช่ตอนที่งานหนักจนสายตัวแทบขาด และไม่ใช่ตอนที่โดนด่าจนหน้าชา แต่มันคือช่วงเวลาของความไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับชีวิตดี มันคือสภาวะที่เรียกว่า Analysis Paralysis หรืออัมพาตทางคิด ที่เราคิดวนไปวนมา ขุดเอาข้อดีข้อเสียมาชั่งน้ำหนักจนตาชั่งพัง แต่ใจก็ยังไม่สงบ วันนี้ผมไม่ได้จะมาบอกให้คุณลาออกทันทีเพื่อไล่ตามความฝัน และไม่ได้จะมาบอกให้คุณอดทนก้มหน้าทำงานต่อไปเหมือนหุ่นยนต์ แต่ผมจะพาคุณย้อนเวลากลับไปกว่า สองพัน ปี ไปคุยกับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่า เอปิคเตตัส ชายผู้ที่ชีวิตลำบากกว่าพวกเราในออฟฟิศหลายพันเท่า เขาเป็นทาสขาพิการที่ไม่มีสิทธิ์แม้แต่ในร่างกายของตัวเอง แต่กลับมีจิตวิญญาณที่เป็นอิสระยิ่งกว่าจักรพรรดิ เราจะใช้คู่มือเล่มเล็กๆของเขาที่ชื่อว่า Enchiridion หรือ The Handbook มาเป็นมีดผ่าตัดทางคิด เพื่อแยกแยะว่าความทุกข์ที่คุณแบกอยู่ตอนนี้ ชิ้นไหนควรวาง และชิ้นไหนควรแบกต่อ เพื่อให้คุณตัดสินใจได้สักทีว่าพรุ่งนี้เช้าคุณจะเดินไปยื่นซองขาว หรือจะเดินกลับไปนั่งทำงานที่เดิม ด้วยหัวใจดวงใหม่ที่แกร่งกว่าเดิม สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ในโลกการทำงานยุคปัจจุบัน มันคือสงครามประสาทขนาดย่อม เราถูกสอนให้เชื่อว่าเราต้องควบคุมทุกอย่างให้ได้ ต้องควบคุมยอดขาย ควบคุมลูกน้อง ควบคุมความพึงพอใจลูกค้า หรือแม้กระทั่งควบคุมอารมณ์ของเจ้านายไม่ให้เหวี่ยงวีน แต่เอปิคเตตัสบอกว่า นั่นคือต้นตอของความวิบัติทางจิตใจ บทแรกของ Enchiridion เปิดประเด็นไว้อย่างตรงไปตรงมาและรุนแรงมากว่า ในโลกนี้มีสิ่งอยู่แค่สองประเทศเท่านั้น คือสิ่งที่อยู่ใต้อำนาจของเรา และสิ่งที่อยู่นอกเหนืออำนาจของเรา ฟังดูเหมือนกำปั้นทุบดินใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมว่าร้อยละเก้าสิบเก้าของความเครียดที่คุณหอบกลับบ้านไปนอนก่ายหน้าผาก เกิดจากการที่คุณพยายามไปควบคุมสิ่งที่อยู่นอกเหนืออำนาจของคุณทั้งสิ้น ลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ เช้าวันจันทร์ ในห้องประชุมที่แอร์เย็นเฉียบ บรรยากาศมะคุ เจ้านายของคุณเดินเข้ามาพร้อมกับเอกสารกองโต แล้วเขาก็เริ่มระเบิดอารมณ์ใส่ทีม เสียงตะคอก คำพูดเหน็บแนม การโยนความผิด ทุกอย่างสาดเทลงมาที่คุณ วินาทีนั้นหัวใจคุณเต้นแรง มือเริ่มสั่น หน้าเริ่มร้อน คุณรู้สึกโกรธ รู้สึกไม่ยุติธรรม และเริ่มคิดในใจว่าทำไมเขาต้องทำแบบนี้ ทำไมเขาไม่ฟังเหตุผล ถ้าฉันลาออกไป เขาจะรู้สึก ความคิดเหล่านี้แหละครับ คือการที่คุณกำลังพยายามปีนข้ามกำแพงไปจัดการในสิ่งที่คุณไม่มีสิทธิ์จัดการ เอปิคเตตัสสอนว่าการกระทำของคนอื่น คำพูดของคนอื่น ชื่อเสียงเกียรติยศ หรือแม้กระทั่งร่างกายของเราในบางครั้ง มันเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนืออำนาจของเรา คุณควบคุมปากเจ้านายไม่ได้ คุณควบคุมความคิดของเพื่อนร่วมงานที่นินทาคุณไม่ได้ และคุณควบคุมสภาพเศรษฐกิจของบริษัทไม่ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาความสุขของตัวเอง ไปผูกติดกับสิ่งเหล่านี้ ว่าเจ้านายต้องชมฉัน ฉันถึงจะมีความสุข หรือบริษัทต้องขึ้นเงินเดือนให้ ฉันถึงจะรู้สึกมั่นคง เมื่อนั้นคุณได้ยื่นโซ่ตรวนให้คนอื่นล่ามคอคุณไว้เรียบร้อยแล้ว คุณกลายเป็นทาสโดยสมบูรณ์ ไม่ใช่ทาสทางกาย แต่เป็นทาสทางอารมณ์
แล้วอะไรล่ะ คือสิ่งที่อยู่ใต้อำนาจของเราจริงๆ เอปิคเตตัสบอกว่า มันคือความคิดเห็น ความมุ่งมา่ปรารถนา และการหลีกหนี หรือพูดง่ายๆก็คือ โลกภายในจิตใจของคุณเอง กลับไปที่ห้องประชุมนั้นอีกครั้ง เสียงเจ้านายยังคงตะคอกอยู่ แต่คราวนี้คุณสวมแว่นตาของนักปรัชญา คุณมองเห็นความจริงว่า เสียงตะคอกนั้นเป็นเพียงคลื่นเสียงที่กระทบโสตประสาท มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างหนึ่ง เหมือนฟ้าผ่าหรือหมาเห่า คุณบังคับฟ้าไม่ให้ผ่าไม่ได้ แต่คุณบังคับใจตัวเองไม่ให้กลัวเสียงฟ้าผ่าได้ คุณมีอำนาจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ในการที่จะตีความเหตุการณ์นั้น คุณอาจจะมองว่านี่คือชายวัยกลางคนที่น่าสงสารที่จัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้ หรือมองว่านี่คือบททดสอบความอดทนชั้นเยี่ยมที่จะทำให้จิตใจฉันแกร่งขึ้น ทันทีที่คุณดึงโฟกัสกลับมาที่การตีความของตัวคุณเอง ความทุกข์จะลดฮวบลงทันที เพราะคุณกลับมาถือพวงมาลัยชีวิตตัวเองอีกครั้ง ไม่ใช่ปล่อยให้คนอื่นขับพาคุณลงเหว ทีนี้คำถามสำคัญคือ แล้วหลักการนี้ช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องลาออกได้อย่างไร หลายคนลาออกเพราะอารมณ์ชั่ววูบ ลาออกเพราะทนไม่ได้ที่โดนด่า ลาออกเพราะเกลียดขี้หน้าเพื่อนร่วมงาน การลาออกแบบนี้ เอปิคเตตัสจะมองว่าเป็นการหนีเสือปะจระเข้ เพราะคุณกำลังหนีจากสิ่งที่อยู่นอกอำนาจ ไปหาสิ่งที่อยู่นอกอำนาจอีกที่หนึ่ง คุณการันตีได้ไหมว่าที่ทำงานใหม่เจ้านายจะใจดี คุณการันตีได้ไหมว่าเพื่อนร่วมงานใหม่จะไม่นินทา ถ้าคุณลาออกเพราะหวังจะไปเจอโลกที่ทุกคนแสนดีและได้ดั่งใจ คุณจะต้องลาออกไปเรื่อยๆ จนวันตาย เพราะคุณกำลังตามหาโลกที่ไม่มีจริง แต่ถ้าคุณใช้หลัก Dichotomy of Control หรือการแยกแยะสิ่งที่ควบคุมได้ คุณจะพิจารณาการลาออกด้วยเหตุผลที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ลองถามตัวเองดูครับว่า ปัญหาที่คุณเจออยู่ แก้ไขได้ด้วยการกระทำของคุณหรือไม่ ถ้าปัญหาคือ เนื้องานไม่ตอบโจทย์ความถนัดของคุณ และคุณพยายามพัฒนาแล้ว พยายามคุยเพื่อขอย้ายแผนกแล้ว แต่ไม่เป็นผล การเลือกที่จะลาออกเพื่อไปหางานที่ตรงกับทักษะ คือการใช้อำนาจในส่วนที่คุณควบคุมได้ แต่ถ้าปัญหาคือเจ้านายอารมณ์ร้าย แล้วคุณลาออกเพียงเพราะต้องการให้เขารู้สึกผิด หรือหวังว่าการลาออกจะทำให้เขาเปลี่ยนนิสัย นั่นคือคุณกำลังพยายามควบคุมสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ก่อนจะยื่นใบลาออก ลองทำแบบฝึกหัดทางจิตวิญญาณข้อนี้ดูครับ ให้ลองจินตนาการว่า ถ้าคุณต้องทำงานที่นี่อีกหนึ่งปี โดยที่เจ้านายยังเป็นคนเดิม เพื่อนร่วมงานยังเป็นกลุ่มเดิม และเงินเดือนเท่าเดิม แต่สิ่งเดียวที่เปลี่ยนไปคือจิตใจของคุณที่ไม่หวั่นไหวไปกับพายุอารมณ์เหล่านั้น คุณจะยังทุกข์อยู่ไหม ถ้าคำตอบคือไม่ทุกข์แล้ว หรือทุกข์น้อยลง แสดงว่าที่ผ่านมา ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ที่ทำงาน แต่อยู่ที่ภูมิคุ้มกันใจของคุณเอง ถ้าเป็นแบบนี้การรีบลาออกอาจไม่ใช่ทางแก้ที่ตรงจุด เพราะคุณจะพกพาภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอติดตัวไปยังที่ทำงานใหม่ด้วย และเมื่อไปเจอแรงกดดันใหม่ คุณก็จะพังทลายลงอีก
แต่ถ้าคุณลองปรับใจแล้ว ลองวางอุเบกขา มองทุกอย่างตามความเป็นจริงแล้ว แยกแยะได้แล้วว่านี่คือนิสัยเสียของเขา ไม่ใช่ความผิดของเรา แต่คุณยังพบว่าวัฒนธรรมองค์กรนี้มันขัดแย้งกับคุณค่าหลักในชีวิตคุณอย่างรุนแรง เช่น องค์กรสนับสนุนการโกง หรือเอาเปรียบลูกค้า ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณรับไม่ได้ และการที่คุณยังอยู่ที่นี่ทำให้คุณต้องฝืนทำในสิ่งที่คุณรังเกียจ อันนี้แหละครับ คือสัญญาณที่ชัดเจนจากปัญญาญาณว่าคุณต้องไป เพราะการรักษาความซื่อสัตย์ต่อตนเอง คือสิ่งที่อยู่ใต้อำนาจของคุณสูงสุด เอปิคเตตัสเปรียบชีวิตเหมือนงานเลี้ยงอาหารค่ำ เมื่อจานอาหารเลื่อนมาถึงหน้าเรา เราก็ตักพอประมาณด้วยความสุภาพ ถ้ามันยังไม่มาถึง เราก็ไม่ควรชะเง้อคอรอด้วยความตะกละ และถ้ามันเลื่อนผ่านไปแล้ว เราก็ไม่ควรตีโพยตีพาย การทำงานก็เช่นกันครับ ตำแหน่ง หน้าที่ เงินเดือน คือจานอาหารที่เลื่อนเข้ามา เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดในขณะที่มันอยู่ตรงหน้า แต่ถ้าวันหนึ่ง บริษัทเชิญเราออก หรือสถานการณ์บังคับให้เราต้องลุกจากโต๊ะ เราก็ควรลุกออกไปอย่างสง่างาม ไม่ใช่ฟูมฟายกอดขาโต๊ะเอาไว้ การใช้ชีวิตแบบ Stoic ในออฟฟิศไม่ได้แปลว่าให้คุณเป็นคนเย็นชา ไม่มีความรู้สึก หรือยอมโดนกดขี่นะครับ แต่มันคือการเป็นนักรบทางวิญญาณ คุณจะกลายเป็นคนที่อันตรายที่สุดในออฟฟิศในทางที่ดี คือไม่มีใครทำร้ายจิตใจคุณได้ เจ้านายด่าเหรอ คุณรับรู้ข้อมูล ปรับปรุงในส่วนที่ผิด แต่ไม่รับเอาอารมณ์ขยะมาใส่ใจ งานล้มเหลวเหรอ คุณวิเคราะห์หาสาเหตุ แก้ไขกระบวนการ แต่ไม่ตีตราว่าตัวเองเป็นคนล้มเหลว เมื่อคุณแยกแยะได้แบบนี้ การตัดสินใจลาออก หรืออยู่ต่อ จะกลายเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ชีวิต ไม่ใช่เรื่องของดราม่า คุณจะลาออกเมื่อคุณเห็นแล้วว่า เส้นทางนี้ไม่พาคุณไปสู่เป้าหมายชีวิตที่คุณต้องการ ไม่ใช่ลาออกเพราะแค่น้อยใจ และถ้าคุณเลือกจะอยู่ต่อ คุณก็จะอยู่อย่างราชสีห์ไม่ใช่อยู่อย่างหนูที่หวาดกลัว คุณจะอยู่เพื่อพัฒนาตัวเอง เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ โดยไม่ยอมให้สภาพแวดล้อมมาเป็นพิษร้ายกัดกินใจคุณ ผมอยากชวนให้คุณมองมุมนี้ครับ สมมุติว่าชีวิตของคุณคือละครเวทีเรื่องหนึ่ง เอปิคเตตัสบอกว่า เราเป็นเพียงนักแสดงที่พระเจ้า หรือโชคชะตาส่งบทมาให้เล่น เราเลือกบทไม่ได้ บางคนได้บทเศรษฐี บางคนได้บทขอทาน บางคนได้บทพนักงานออฟฟิศที่มีเจ้านายเฮงซวย หน้าที่ของเราไม่ใช่การโวยวายขอเปลี่ยนบท แต่คือการเล่นบทที่ได้รับมาให้สมจริงและงดงามที่สุด ถ้าบทของคุณตอนนี้คือ พนักงานที่กำลังเผชิญวิกฤต การแสดงที่ยอดเยี่ยมที่สุด คือการแสดงเป็นคนที่เผชิญวิกฤตด้วยสติและปัญญา ไม่ใช่แสดงเป็นคนที่ฟูมฟายและสิ้นหวัง เมื่อคุณเล่นบทของคุณได้เต็มที่แล้ว ถ้าถึงเวลาที่ฉากต้องเปลี่ยน หรือคุณต้องย้ายไปเล่นละครเรื่องใหม่ ซึ่งก็คือที่ทำงานใหม่ คุณจะเดินลงจากเวทีเดิมด้วยความภาคภูมิใจ เสียงปรบมือจะดังกึกก้องในใจคุณเอง โดยไม่ต้องรอให้ใครมาชม ดังนั้นก่อนที่คุณจะกด Enter ส่งอีเมลลาออกฉบับนั้น หรือก่อนที่คุณจะตัดสินใจฉีกทิ้ง และก้มหน้าทำงานต่อ ขอให้คุณใช้เวลาเงียบๆกับตัวเองสักครู่ ลองเขียนรายการออกมาเป็นสองช่อง ช่องซ้ายคือ สิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ทั้งหมดในที่ทำงานนี้ พฤติกรรมคนอื่น นโยบายบริษัท ยอดขายของตลาด แล้วขีดค่ามันทิ้งไปจากสมการ บอกตัวเองว่า ช่างมัน นี่ไม่ใช่ธุระของจิตใจฉัน แล้วมาดูช่องขวา สิ่งที่คุณควบคุมได้ ทัศนคติของคุณ ความขยันของคุณ ทักษะที่คุณจะเรียนรู้ การวางแผนการเงินสำรอง และการตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิต นี่คือขุมทรัพย์ของคุณ นี่คืออาวุธของคุณ ถ้าคุณจะลาออก จงลาออกด้วยรายการในช่องขวานี้ ลาออกเพราะคุณวางแผนมาดีแล้ว ลาออกเพราะคุณต้องการเติบโต ลาออกเพราะคุณเคารพตัวเอง อย่าลาออกเพราะรายการในช่องซ้าย อย่าให้สิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ มาบงการชีวิตคุณ จำไว้นะครับ อิสรภาพที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การไม่มีเจ้านาย ไม่ได้อยู่ที่การมีเงินร้อยล้าน แต่อยู่ที่การที่ไม่มีใคร และไม่มีสิ่งใดมาทำให้ใจของคุณขุ่นมัวได้ ถ้าคุณฝึกจิตใจจนแข็งแรงได้ขนาดนี้ ไม่ว่าคุณจะเซ็นใบลาออก หรือเซ็นสัญญาจ้างงานฉบับใหม่ คุณจะเป็นผู้ชนะเสมอ เพราะคุณได้ชนะศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไปแล้ว นั่นคือความกลัวและความหลงผิดในใจคุณเอง
การเป็นผู้สร้างกำลังใจให้กับตัวเอง ไม่ต้องรอหมอ ไม่ต้องรอยาหยุดยาว มันเริ่มได้เดี๋ยวนี้ วินาทีนี้ ที่ลมหายใจนี้ สูดหายใจเข้าลึกๆครับ แล้วบอกตัวเองว่า อำนาจอยู่ที่เรา ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าไฟในใจที่เคยมอดไปเพราะความเหนื่อยหน่าย มันเริ่มกลับมาคุโชนอีกครั้ง หรือความสับสนที่เคยมี มันเริ่มจางลงกลายเป็นความชัดเจน นั่นแปลว่าคุณพร้อมแล้วที่จะกุมบังเหียนชีวิตตัวเองอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไร ผมขอเป็นกำลังใจให้คุณในทุกก้าวเดิน และถ้าคุณไม่อยากพลาดเนื้อหาที่จะช่วยเยียวยาและติดอาวุธทางคิดให้คนทำงานแบบเจาะลึกแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามไว้ แล้วเราจะเติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกันในทุกๆตอน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ